อันนี้ครั้งที่สี่ ของป้าต้อยนี่ขึ้นดีอีหลี อันนี้ครั้งที่สี่ล่ะ งัวเพิ่นขึ้นดีของเพิ่น เดี๋ยวของเฮาคือบ่หลายปานนี้วะ <laughs> บัดนี้กะ เฮากะ จั่งของแม่หวานนี่ ลาวลมบนลาวหลาย แต่ว่าคนคอมเมนต์ลาวไหลอยู่ตลอด อันนี้ก็คือว่าเป็นเงินล้วนๆ แต่ถ้าลมบนมา คนภายนอกไม่มาทักทายกับเราเลยนี่ มันได้น้อยอีหลีเด้พี่น้อง คันสมมุติว่าเฮา คอมเมนต์เฮาไหลอยู่ตลอดเวลา จั่งของแม่หวานนี่ก็มีเอฟซีลาวหมุน คอมเมนต์ลาวหมุนอยู่ตลอด ยอดวิวลาวเป็นแสน แสนกว่า ต่อที่ลาวไลฟ์สดแม่นบ่ อันนี้ลาวปังไปทางนี้ อันนี้ก็คือว่าเป็นเงินล้วนๆ ล่ะ จั่งน้องเก๋เอ้ย น้องสีบ้านเอ้ย น้องใดเอ้ย ที่เพิ่นคนหลายๆ น่ะ ทั้งคอมเมนต์ไหล ทั้งไอ้เขาเอิ้นลมบน มันก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อันจั่งซั้น แต่ว่าเฮาก็บ่อย่าไปท้อถอย จั่งป้านี่บ่มีคนมานี่ ตอนนี้ก็มีแต่พี่ๆ น้องๆ เข้ามานิดๆ หน่อยๆ ก็บ่เป็นหยัง ก็พยายามไลฟ์ไปเรื่อยๆ เว้าไปเรื่อยๆ ก็ไปจั่งซี้ล่ะ บางเทื่อมีเวลาก็ได้เว้าโดน บ่มีเวลาก็บ่ได้เว้าโดน มื้อนี้ลูกค้าบ่เข้าร้าน <laughs> ขายของเงียบ ส่งสติกเกอร์ก็ได้คือกัน แต่สติกเกอร์เฮาก็ส่งก็บ่เป็นหยัง คือป้าไปหาหมู่นี่ค่ะ บ่มีเวลาอีหลีอีหลอเลย <coughs> สิบ่ได้ทักทายกับหมู่ก็นานๆ ส่งสติกเกอร์ที เพราะว่าเฮาบ่ได้ <coughs> มีประแจ บัดนี้ก็บ้านรองป้านี่เอาไป คันไปส่งดูก็บ่ได้ มันสิปิดความคิดเห็น เข้าไปหมู่ก็บ่เห็น สมัยแต่ก่อนเฮาเคยเป็นเนาะ แต่สมัยนี้ป้ายังบ่ทันเคยเป็น พวมเป็นหว่าง 10 กว่ามื้อผ่านมานี่ เดี๋ยวนี้ก็พยายามห่างๆ ลง บ่วิ่งเกินไป คันเฮาวิ่งแล่นบ้านนั้นออกบ้านนี้ แล่นบ้านนี้ออกบ้านนั้น คราวเดียวมันปิดแหม อันสำหรับของป้า ของคนอื่นบ่ฮู้ นี่ <coughs> ตัวนี้เพิ่นจักนาทีป้าบ่ฮู้ แต่ว่าป้าก็สิคอมเมนต์ แล้วก็สิออกไปผู้ใหม่ อันนี้คือเลี้ยงให้เพิ่นแล้วสี่เทื่อเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้มันสิมาสี่เทื่อแล้วได้ป้าต้อย แต่แล้วแต่คนได้ บางคนก็มาสองมาสาม บางคนก็บ่อันนี้ <coughs> บางคนก็มาน้อย บางคนก็มาหลาย ของพระอาจารย์หนึ่ง พระอาจารย์ปลดปล่อยนี่ คนลึกลับ สวัสดีค่ะ ของพระอาจารย์หนึ่ง ยาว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 อีหลี ยาวอีหลอ ของเพิ่น จักว่าเพิ่นตั้งเอาฮู้จั่งใดก็บ่ฮู้ <laughs> แต่ของป้าจักยาวจักสั้นป้าบ่ฮู้ แต่ว่าของพระอาจารย์นี่ยาวแฮง แต่ของป้าต้อยบ่ยาว แต่ว่ามาดุ ก็สิเบิ่งให้ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ บ่ได้จบคลิป คันมันยาวแฮงก็บ่ได้จบเนาะ แต่ว่าก็ย้อนให้ตาม
มาซื้อหยังผู้สาว
สมควรเนาะจ้ะเนาะ บางทีใกล้ๆสิจบแล้วสิมาอีกได้นี่
ผู้สาวมาซื้อหยัง
ตัวนี้ก็ไปหลายเติบแล้ว
เอยา
เกือบจบ
ซื้อหยังก่อน
เอยาเอยา
ซื้อหยังอีก
ยายาเอยา ไปเอาขนม
เดี๋ยวไปซ้อมมันก่อน ของดวงพร งัวมีหลายตัวบ่
เขาคิดอะไรจะเบิ่ง
ปิดแล้วแค่สิเปิดแล้ววันที่
อันนี้เป็นไฮไลท์เนาะ
4แล้วมื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปรูดของอยู่
15 ชั่วโมงที่ผ่านมา
ต้องไปรูดแล้วติ
โว้ย หลุดมากินหมดแต่กูบ่เหี้ยนี่ว่าถามกูอยู่ ถึงมือปุ๊บไปปุ๊บแล้ว
อันนี้ก็เปิดแล้ว แต่ว่าบ่ทันเห็นเข้า
วันที่ 1ไปเลยนะ
วันที่ 1
หรือว่า
บ่เงินอันนั้นแหม
โอ้ย ได้แต่กูแล้วมันกินสิเบิดแล้วล่ะอาเบกกับว่า
สิเข้าตอน หลังคลิปก็บ่ฮู้
บ่เงินรูดของนี่แม่ได้ละติไปรูดมาละติ
เนาะ เปิดขึ้นมามันเห็นจั่งซี้เลย มันบ่ทันมา
อันที่ 3 ก็ได้
เดี๋ยวมันก็มา เพราะว่ามันเปิดอยู่นะมันมี
รูดมาแล้วว่ะ
ลาเฮายังบ่ได้ไปซะ
ตัวเอสอยู่
เอาหมูมา 2 โล 3 โล
ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ
โอ้ยกินหลายก็ มีหยัง
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจของป้า
คัน มันก็เหนียวคือว่าล่ะเบ
ได้บัดนี้จักคนได้เงินหมื่นจักคน
แค่ 5 นาที จ้ะ
ได้แต่กูนั่นละ พ่อใหญ่ปู่
แต่ของป้าต้อยมันยาวเนาะ มันก็เลยด้นเนาะ
เฮ็ด
แม่นบ่
เขาจักเทื่อ อาเบก็ว่าสิได้ก็บ่ได้จักเขา
ทันเข้า บางทีอาจสิว่าตอนจบหรือตอนใดก็บ่ฮู้ แต่เปิดขึ้นมันทันเห็น แต่ว่าตัวเอสขึ้นอยู่
ลงทะเบียนบ่ทันได้ ให้ผู้ไล่
ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ จะได้ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ
ของได้คือกู
เอามื้อนี้ให้เบิ่งมันแซงเนาะ หาแม่นมีสาระจักหน่อยป้าสิตัดไฮไลท์
มันว่าเงินหมื่นว่ะ
บ่ได้บ่บัดนี้
บ่
เป็นจังได๋
ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อ เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเนี่ย ป้าสิลงไลฟ์ได้บัดนี้ลูกค้าเริ่มมา ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาทักทาย
บ่ได้ได้
ในไลฟ์นี้เนาะจ้ะเนาะ
ไปผูกของพี่วัน
ขอบคุณมากมายนะคะ
ไปเบิ่งบัญชีเจ้าของเงินใน
อ้าว
200
ไปก่อนเด้อบัดนี้ สวัสดีมารวมเด้อจ้ะ คนลึกลับ คนลึกลับ อันแม่นคำป้อนบ่
บัญชีฝากไว้ซื่อๆ 200 นั่น
ขอบคุณนะ